สวัสดีค่ะ นี่แต่ ทำเสร็จแล้วนี่ เด้งๆเลย ไม่มีผงเหลืออยู่เท่านี้นะ อันนี้ซอสคุโรมิสึที่เขาให้มาด้วยเราจะมาเทียบกับอันที่เราซื้อที่ร้านคารามิ คามาคุระ นี่เป็นซอสคุโรมิสึของร้านนะคะ แล้วดูผงถั่วที่ให้มาเยอะมากอ่ะ
Wow.
เราจะมาลองกินที่ทำเองก่อน เฮ้ยคนมันเป็นแบบเหมือนไม่ได้เป็นน้ำเหมือนเป็นแยมแยมแยมนิดนึง จะมาลองชิมแล้วราดไปเยอะเลย อร่อยมากแต่ว่ารสชาติอันนี้มันเป็นรสชาติน้ำตาลทรายแดงเยอะมาก จะมาลองชิมอันนี้กัน อันนี้เขาไม่ได้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงเขาใช้เป็น อันอื่น ยังไม่รู้อันไหน เทลงไปเลย อันนี้จะเป็นน้ำ อันนี้จะเป็นแบบเย็นแบบเป็นแยมๆนิดนึง นี่ดูความเด้งอันนี้ขนาดแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หลายวันแล้วนะ อร่อยมากทุกคน
Yummy!
สรุปอันนี้อร่อยกว่าที่เราไปซื้อมา แล้ววันนี้มันเป็นน้ำตาลทรายแดงไง เราลองเอาใหม่ชุบผงถั่วเยอะๆหน่อย ก็รสชาติคล้ายๆกันอยู่ แค่อันนี้เย็นกว่าพอไปแช่ตู้เย็น อร่อยทั้งคู่เลยแต่อันนี้อร่อยกว่าอยู่นิดนึง อันนี้ให้10เต็ม10อันนี้ให้ 9.5 เต็ม10ที่ทำเอง ถ้าใครซื้อมาทำก็ซื้อเป็นชื่อเซียนแป้งนะคะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างลิงก์ให้เลยอันนี้ร้านเขามีขนมหลายอย่างเลยมีดังโงะด้วยมีอะไรหลายอย่างนี่ซื้อมาราคา180 บาทนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดกระเป๋าด้วยค่ะ บ๊ายบาย